อย่าอวดอย่าอ้างว่าตัวดิบตัวดีตัวเด่นตัวมียศถาบรรดาศักดิ์ตัวมีอำนาจวาสนาไม่มีอะไรเหนือกรรมไปได้เลยกรรมนี่เหนือทุกอย่างทุกอย่างเพราะฉะนั้นให้ระวังกรรมนะอย่าเห็นแต่ความอยากความทะเยอทะยานเห็นแต่ความได้ความรวยเห็นแต่ความกวาดความต้อนโดยไม่คำนึงถึงว่ามหากรรมครอบอยู่บนหัวพอลมหายใจขาดสะบั้นเท่านั้นปึ๋งเลยปึ๋งเลยนี่ละพวกกหารมักจะปึ๋งลงนรกนรกนี่แหละเรากลัวไหมกลัวทุกข์ในนรกนั้นจอมทุกข์อยู่นั้นนะตั้งแต่ไฟดอกไฟดีดมาถูกติดติดแข้งติดขาเราเรายังปัดทันทีทุกข์จากดอกไฟไม่ได้มากทำไมเรารีบปัดทันที แต่ทุกข์ในนรกที่จะเผาเราผู้สร้างบาปสร้างกรรมนั่นนะเผาไปตั้งกับตั้งกันทำไมเราไม่กลัวเราไปกลัวอะไรภาษาดอกไฟ เห็นนรกเป็นดอกไม้เครื่องหอมของหอมลูบไล้ทาตัวไปได้อย่างสบายพวกนี้ตกนรกแล้วจะไม่ทราบกี่กัปกี่กัลป์ถึงจะพ้นนะนี่คือศาสดาองค์เอกทุกพระองค์สอนไว้เรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องนรกเรื่องสวรรค์อย่าท้าอย่าทาย ถ้าท้าทายก็คือสังหารตัวเองสังหารตัวเองด้วยความท้าทายแล้วให้เกิดความอาถรรพ์ต่อการสร้างบาปสร้างกรรมไม่นึกถึงบุญถึงบาปเห็นแต่ความอยากความทะเยอทะยานความร่ำความรวยเหมือนหนึ่งว่า เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมสวรรค์ชั้นพรหมนิพพานสู้ความอยากไม่ได้ครั้นสุดท้ายแล้วความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากความอยากซึ่งพาขวนขวายจากการทำชั่วนี้จมในนรกอันนี้ไม่มีใครเกิดอีกนะพี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะวันนี้เราทั้งหลายได้มาบำเพ็ญคุณงามความดี